พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมในรายการ DOG ด้วย Black TV นะครับในผมมาคาสิไมครับนะฮะ มันไม่ครับ map มันไม่ใช่ map มันมินิเกมนะฮะอัดต่อจากเมื่อกี้นะครับโอเคไปเล่นกันเลย นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปบุกไม่ได้บุกผมก็ไปฝั่งผมนะครับเพื่อไปวางบล็อกสีส้ม สีส้มอมชมพูนะครับ <coughs> ไม่ใช่ผมต้องวางตรงนี้สินะ ต้องวางแบบนี้ใช่ไหม What the heck ผมก็ได้เอาบล็อกมาแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้แล้วผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมก็ไม่เป็นไรผมไม่รู้สินะพวกเราเข้าไปฐานตัวเองไม่ได้นะเราต้องยิงธนูสกัดเข้าไปนะครับ โอเคนี่คือฐานพวกเรานะฮะ นี่ครับผมเอาบล็อกสีส้มมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อ ให้มันตีบุกเข้ามายากขึ้นนะมันก็ใช้เวลาตีเหมือนกัน นะครับสำหรับไอ้พวกนี้นะครับ โอเค วางไป เอ๊ะเมื่อกี้ใคร ชื่อว่ามันเป็นเด็กแค่จังไรไปนู่นเลยไปเร็วลุยฉันลุยแล้วฉันลุยแล้วฉันเตรียมพร้อมที่จะลุยเข้าไปโดยไม่สนอะไรอีกต่อไปนะครับตอนนี้ บุกเข้าไปผมคือใครก็ไม่รู้แล้วมันก็เอาบล็อกของ ตอนนี้ครับผมกำลังวิ่งเข้าไปโดย ไม่มีใครสนใจผมเลยนะครับตอนนี้ ผมก็เข้าใกล้เข้าไปถึงแล้วมันก็เริ่มแห่ขบวนแห่นาคออกมาแล้วนะครับตอนนี้ มันก็พังพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับอุ้ยมันมาแล้วอ๋อเพื่อนเราเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาแล้วเขาเพื่อนใช่เพื่อนกูไหมเนี่ย เร็วเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเข้ามาเร็วไม่มีใครเข้ามาเลยผมก็เข้าไปเองครับ โอเค มันน่าจะวางแล้วก็หายนะแบบ บล็อกหนึ่งได้ตังค์50นะ โอเคก็ปั๊มตังค์กันได้นะน่าเป็นแบบนั้นที่ผมคิดไว้นะ <coughs> ไปครับบุกไปบุกลุย ลุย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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไปครับไป เราจะลุยแบบไม่สนใจเขาแล้วมันจะวางกันไว้ทำไมวะเนี่ย วิ่งครับวิ่งวิ่ง โอ้โหดูมันทำครับตอนนี้มันทำไปเพื่อ ผมว่าผมเอามาก็ไม่สำคัญอะไรแล้วนะ ถ้างั้นผมก็เหมือนเดิมครับเกียนไปก่อนนะครับ อันนี้มันต้องเป็นแบ็ควูนะครับผมต้องไปเอาของที่แบ็ควู ส่วนทางด้านแบ็ควูเนี่ยผมว่ามันยังไม่มีใครไปเอาได้นะผมต้องไปที่แบ็ควูนะครับ แบ็ควูฉันมาหานายแล้วผมต้องเป็นสายนักวิ่งมาราธอนครับผม ต้องกินอะไรให้พร้อมนะผมจะเป็นสายนักวิ่งมาราธอน มินิเกมนี้ โอเคครับมินิเกมนี้ครับเขาต้องผมว่าเขาต้องปรับสายให้ มีสายธนูสายแท้งสายวิ่งนักวิ่งมาราธอนนะครับสายโดดสูงนะครับ ถ้ามีพวกสี่สายเนี่ย ก็เป็นอะไรก็น่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ไปไว้สายลุยสายลุย เคยได้ยินไหมสายลุยอ่ะสายลุยอ่ะสายลุยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหวัดดีครับหวัดดีครับ เอือตีมันไปเลยเพื่อน ฉันกำลังช่วยนายอยู่นะ ฉันกำลังวิ่งไปเอาแบ็ควู พวกเราบุกฐานมันนะครับไปลุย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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอ่ะโขกหัวไปโขกหัวไปของใครก็ไม่รู้อ่ะ ลุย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 เข้าไปให้มันกระโปงโลด โคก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 อีโดยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหของใครมั่งวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ โอ้โอ้ใครยิงใครยิงผมนิ่งไม่ได้อ่ะ ผมต้องซ่อนอยู่ในนี้ครับ นี่ไงแบ็ควู ต้องเก็บชุดเกราะครับ หมวก โอ้อย่าตีกู อ๋อรู้แล้วครับ นะฮะ ขอหาหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับผมจะใช้ ที่วาร์ปให้เป็นประโยชน์รู้จักบุญคุณโทษนะครับ สายนักวิ่งมาราธอนไปแล้วเฮ้ย มินิเกมนี้ส่วนมินิเกมสกายวอลไอเอมอรัลเนี่ยผมก็เคยเจอบ่อยแล้วนะครับ แต่ผมไม่ใช้ไม่เป็นเว้ย คือกูตืบเลยนะครับ คือผมใช้ไม่เป็นนะฮะผมก็ตึบไปตามๆกัน แบ็คกูด้านไหนวะแบ็คกูด้านนู้นไม่ใช่เหรอวะแล้วเรามาทำอะไรที่ yellow เอ้ยอะไรวะ orange blue ไม่ใช่ orange กวนตีนวูเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะ teleport มาแล้ว teleport มาแล้วเดินเข้าไปอย่างไม่สนใจใคร ผมเมาแค่แบ็คกูแล้วผมก็จะหนีออกไป โอ้ยนอ มันยิงมาจากทางไหนวะ เฮ้ย ผมนี่ตึ๊บแล้ว นะครับ ผมต้องไปทางแบ็กวูอ้าว แต่คิดว่าผมไม่รู้เอ้ยมันเข้าไปได้ไงวะน่ะ เอาของมาเอาของมา ผมดูแล้วผมน่าจะไปเอาของไม่ได้ เอาเข้าไปก็ถูกตีอีกโอ้ ผมอยากได้ของข้างในนั้นมากเลยนะฮะ ไม่มีคนกำลังจะมาฐานเราเว้ย อะไรไอ้สกินจังไร เฮ้ย ender pearl สอง ender pearl สองอันวะ เข้าไป เฮ้ยได้มาว่ะ โอ้ถูกตีตายถูกตีทั่ว ผมอยากรู้มันเข้าไปกันได้ไงวะน่ะ ว่ะผิดปกติแล้วพวกนี้ ผมมี ender pearl สองอันผมก็จะโยนไปก่อนอันละอันหนึ่ง ไม่โยนไม่ได้เลยวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ไปครับเราสายบุกลุมกระทืบ ตรงกลางก็มีการต่อไปแล้วนะครับ อ้าวซ่าเหรอครับ เทพมึงเทพซ่า07เหรอครับเนี่ยเทพซ่า07เหรอเทพ โอเคได้ของแล้วอ้วเอ้ยตก อุ้ยจังดีว่ะรอดครับรอดตอนนี้ ผมได้ของดีมาแล้วนะครับตอนนี้ ผมกำลังจะหนี เกือบตายไปแล้วนะครับตอนนี้ผมนี่เกือบม่องเท่งไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีของอยู่ตรงนี้นะครับตอน แล้วผมก็ไม่ต้องการดาบ ของเน่าเน่าอะไรพวกนั้นนะฮะ แล้วตอนนี้ธนูผมล่ะ รู้สึกผมเก็บธนูได้นะ ธนูอะเฮ้ยมันบอกธนูตกอ๋อไม่ใช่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  ธนู เฮ้ยธนูหายไหนวะ โอ้ดูนี่ เฮ้ย ธนูธนูธนู ไม่เป็นไรครับ ผมไม่มีธนูใช้ เพื่อนเอาธนูมาโอ้ เพื่อนเราถูกไล่ฆ่า ส่วนนั่งกับโปบินครับกำลังบินไปนะครับ เป็นโปบินอะไรที่กวนตีนมากผมลืมไปผมได้ black wool ฮะ ไปเร็วผมต้องรีบไปเอา black wool นะ ผมต้องรีบไปเก็บ black wool Black wool ของข้าต้องไปเก็บเจ้าถ้าข้าไม่เก็บเจ้า ข้าก็จะไม่ได้คะแนน ผมว่า black wool ผมว่ามันไม่มีใครผ่านมาได้เชื่อผมปะ นี่ครับ black wool ที่ผมได้แล้ว นี่ฉันได้ black wool มาเพื่อนเป็น black wool อะไรที่ผมชอบมากอะนะครับ ผมก็จะไปวาง black wool โดยที่ผมไม่ได้เก็บมาเองนะครับตอนนี้ black wool ก็กำลังวางเรียบร้อยนะครับ8 7 6 5 4 3 2 1 1 0เรียบร้อยครับชนะแล้วนะฮะ ผมก็ได้ black wool เรียบร้อย <coughs> นะครับไปเล่นกันเลย กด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 ให้ได้กดให้ได้กดให้ได้กดกดตี้กดซี่บอกให้กดบอกให้กดกดกด เอาเฮ้ยผมไม่ทำไมผมไม่ได้กดวะ โอเคพอไปครับไปลุยเลย ตอนนี้นะฮะก็ยังผมก็ต้องไปเอา black wool กับ ส้มกับส้มกับส้มนะ ที่วูมันคือขนแกะเนี่ยผมต้องไปเอาขนแกะสีส้มขนแกะสีดำในแคปตัวนี้ ผมขอไปเอาขนแกะสีดำก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะขนแกะสีดำจะเป็นอะไรที่ยากในอนาคตนะฮะ เพื่อนยิงกันให้ตายไปเลย เห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะเอ้ยเอ้ย โอ้โหโปบินเลยเพื่อนมันโปบินมันโปบิน ต้องเข้าไปป้องกันอะไรในฐานแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ยเนาะเบื่อโปบินแท้มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ มานี่มามานี่มา อะไร โปบินน่ะโปบินน่ะ เอ้ามีหน้ายิงมันเลยยิงมันเลย สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าตายไป โปบินเก่งเนาะเก่งบินเนาะพวกนี้ อะไรก็เก่งเหมือนกันนะเพื่อน เอ้ยมาอีกคนว่ะ โอ้ยเข้าไปเลยออกมาก็ออกยากอะ่ะ โอ้ยโปบินเหรอ เบื่อโปบินเถอะเนาะโปบินเนาะโปบินโปบิน โปบินเก่งแค่โปอ่ะพวกนี้เก่งแค่โปอ่ะเก่งแค่โปอ่ะ เก่งแค่โปอ่ะ นะฮะ รู้สึกเซิร์ฟนี้จะมีโปเยอะแยะมากมายไก่กอง อะไรตอนนี้อะไรครับ จะไปขโมยอะไรของใคร โอ้ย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  โปตีแรงโปตีแรงเอือ ไหนวะไหนวะโปบินอ่ะไหนวะโปบินอ่ะ เก่งแค่โปอ่ะเก่งแค่โปอ่ะนะฮะ <coughs> เฮ้ยมันเก่งแค่โปเหรอ คุณแล้วผมยิงหรือเปล่าอันนี้มึงตายห่าเนี่ย นะตอนนี้ ไล่ตีมันไล่ตีมัน ดีดี เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ของวะนี่ไงได้ละนี่ธนูธนูมาดิ ธนูได้มาแล้วเว้ยธนูกูได้ธนูมาทำไมล่ะ ธนูเว้ยกูมีธนูแล้วเว้ยอะไรอะไร อะไร กากอะ เฮ้ยจะออกเว้ยจะออกอะไรอะไร เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปแล้วมันก็ออกมาโอ๊ย อะไรของมันวะเฮ้ย โยนเข้าไป อ้าวหลุด ตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ